แกงขี้เหล็กนะคะ โดยใช้ผักใบของผักกาดสนิมนะคะ ตอนนี้จะต้มแล้วก็เคี่ยวจนมันนิ่มนะคะ นี่เลยพอผักกาดสนิม เอ่อนิ่มขนาดนี้แล้วก็ เอาน้ำออกนะคะ บีบเอาน้ำออก เสร็จแล้วก็ได้ผักที่เอ่อต้มนะจน นิ่มแบบนี้ได้ประมาณหนึ่งถ้วยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พริกแกงนะคะพริกแกงขี้เหล็กนะคะ ตำเหมือนกันเปียบเลย มีหอมกระเทียม กระชายตะไคร้ เออผิวมะกรูด ข่า กระชายเยอะหน่อยนะคะ เออ ก็ตำๆจนละเอียดนะคะ แกงขี้เหล็กแบบคนภาคกลางนะคะ เสร็จแล้วก็เอากะทิที่คั้นเองไปใส่หม้อจนเคี่ยวแบบนั้น แล้วก็เอาพริกแกงลงไป ละเลงเลยนะคะ นี่เลยพริกแกงก็ลงไปอยู่ในหม้อแล้ว นี่เลยเครื่องแกงก็เอาไปผัดนะคะ ผัดกับกะทินะคะ จน หอมนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ผักกาดขนิมที่ต้มจน เละนะคะ แทนไป แทนเอ่อ ขี้เหล็กนะคะ <laughs> เป็นการทำครั้งแรกเลยนะคะ ว่าดูซิว่ามันจะ ออกมามีรสชาติแบบไหนนะคะ เครื่องแกงเยอะเยอะมากเลยนะคะ ก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ประมาณสิบยี่สิบหยดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ปลาร้านะคะ ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะคะ <laughs> น้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ อืม ออกมา ดูดีเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่ชิมนะ จะให้ เคี่ยวไป อีกสักนิดนึงนะคะ ชิมดูแล้ว อร่อยมากๆเลยค่ะ ไม่ผิดจากขี้เหล็กแม้แต่นิดเดียว ขาดอย่างเดียวคือปลาย่างกับเนื้อย่างนะคะ ที่ใส่ลงไป ไม่งั้นแล้วเยี่ยมมากๆเลยนะคะ